เมื่อโทนี่และเพ็ญออกเดทกันครั้งแรก เฮ้ย ในที่สุดไออาร์ตก็ลงคลิปแบบนี้สักที เพ็ญ
หืม ฮะ
เอ้ยขอโทษนะที่มาสายอ่ะ พอดีอาร์ตมันชวนเล่นเกมอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้า
เออแม่งโคตรน่ารักเลยอะ ตัวเองชวนเล่นเกมได้แท้มาบอกกูติดเกมซะงั้นน่ะ
ใช่แล้วพี่ชายผมแรงตกกับเพราะมันเลยเนี่ย
นี่
นี่นี่เราทำแซนด์วิชทูน่ามาฝากอ่ะ ช่วยลองชิมหน่อยสิ
ไม่มีมันบดครัวซองหรือโกโก้ให้ชื่นใจหน่อยนะครับโอ้ขอโทษครับอย่าตามหาผมเลย แต่ว่าผมพกแมลงทอดแหล่งโปรตีนชั้นดีมาเคี้ยวเพลินๆด้วยอ่ะสนใจมาแทะอาหารแห่งอนาคตด้วยกันไหม
ฮะ
ใครเขาให้ผู้หญิงแดกแมลงทอดในเดทแรกวันนั้นน่ะ ใช่คุณนี่แหละผู้ชายในอุดมคติ
โห นั่นมันแมลงในกลุ่มประทบทล่าเปล่าอ่ะ
<laughs> ผู้หญิงกีตาวิทยา สู้หญิงคณะเราก็ไม่ได้น้องแม่งเท่านี้อ่ะ
อ๋ออ๋อดูนั่นสิโทนี่เมฆลูกนั้นเหมือนกระต่ายเลยอะน่ารักเนาะ
เฮียแล้วไง อ่าน่ารัก หืม แต่แม่ก็นั้นดูเหมือนเห็ดเลยอ่ะ